ครับน้ำมันว่านสมุนไพร น้ำมันพุทธมนต์ ร้อยบาทเขาคิชฌกูฏหรือหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ ก็สั่งซื้อนะที่มาเขาคิชฌกูฏนะครับดั้งเดิมนะสูตรดั้งเดิมนะ 085 085 3553นะฮะโทรมาที่ 085 085 3553 อันนี้เขาต้องเข้าไปอย่างนี้นะเห็นภาพจ่าๆเลยนะท่านผู้ชม